วิชา การใช้ ICT เพื่อสั่งสมความเชี่ยวชาญในอาชีพ การประยุกต์ใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อสั่งสมความเชี่ยวชาญในอาชีพ ข้อดีและข้อเสียของเครือข่ายสังคมออนไลน์ ข้อดีของเครือข่ายสังคมออนไลน์ได้แก่ 1. การสื่อสารข้อมูลไปสู่ผู้คนเป็นจำนวนมาก ทำได้รวดเร็ว สะดวก และง่าย 2. ช่องว่างการสื่อสารระหว่างนักการเมือง หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงกับคนธรรมดาทั่วไปน้อยลง สามารถติดต่อสื่อสารกันได้โดยตรง 3. ทำให้เกิดการรวมตัวกันในการทำกิจกรรมดีๆได้ง่ายขึ้น และรวดเร็วมากขึ้น 4. เป็นช่องทางที่ดีในการหางานทำ หรือได้คนที่มีความสามารถเข้ามาทำงานด้วย 5. สามารถใช้เพื่อการเรียนการสอนได้ ส่วนข้อเสียเครือข่ายสังคมออนไลน์ ได้แก่ 1. ไม่มีวิธีการตรวจสอบว่าข้อมูลที่ได้รับนั้นเป็นข้อมูลที่เป็นจริงหรือไม่ 2. หลายคนไม่ระวังการใช้เครือข่ายสังคมออนไลน์ ซึ่งทำให้หลายคนได้ข้อมูลที่ไม่เป็นสาระ หรือเป็นข้อมูลเชิงลบ เช่น การโพสต์ด่าว่าคนอื่น 3. โพสต์ข้อความที่ไม่สุภาพ ไม่เป็นจริง หรือมีผลกระทบผู้อื่นในทางลบ ซึ่งอาจทำให้เกิดความเดือดร้อนทั้งต่อตนเองและผู้อื่น 4. โพสต์ข้อมูลส่วนตัว ซึ่งผู้อื่นอาจจะใช้ข้อมูลนั้นในทางที่ไม่เหมาะสม การประยุกต์ใช้สื่อสังคมออนไลน์ เพื่อสั่งสมความเชี่ยวชาญในอาชีพ ปัจจุบันมีการนำสื่อสังคมออนไลน์มาใช้เพื่อพัฒนาสมรรถนะการปฏิบัติงานในด้านต่างๆมากมาย รวมถึงสมรรถนะการสั่งสมความเชี่ยวชาญในอาชีพ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ตัวอย่างการใช้สื่อสังคมออนไลน์ เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างห้องสมุด การใช้สื่อสังคมออนไลน์ เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างห้องสมุด มีวัตถุประสงค์หลักของการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อให้มีการส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือระหว่างห้องสมุดเครือข่าย ส่งเสริมการพัฒนาการดำเนินงานของห้องสมุดในเครือข่าย ส่งเสริมให้เกิดการใช้ทรัพยากรห้องสมุดร่วมกัน และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และส่งเสริมให้เกิดความก้าวหน้าทางวิชาชีพ ส่วนใหญ่แล้วห้องสมุดมักใช้สื่อสังคมออนไลน์กับงานประชาสัมพันธ์ แต่ห้องสมุดก็สามารถใช้เครื่องมือเหล่านี้ เพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างห้องสมุด การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน เกิดการสร้างเครือข่าย การใช้เครื่องมือสังคมออนไลน์อย่างถูกวิธี จะเป็นอีกช่องทางหนึ่ง ที่ช่วยในด้านสมรรถนะสั่งสมความเชี่ยวชาญในอาชีพได้ โดยมีแนวคิดในการสร้างเครือข่ายที่จำเป็นได้แก่ 1. กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนในการสร้างเครือข่าย 2. ความเหลื่อมล้ำทางศักยภาพของแต่ละห้องสมุดไม่ใช่อุปสรรค 3. ความร่วมมือคือการแบ่งปัน ต้องพร้อมที่จะรับและยินดีที่จะให้ข้อมูล แนวคิด ประสบการณ์ คือสิ่งที่เครือข่ายควรมีร่วมกัน 4. เลือกใช้กลวิธีและเครื่องมือที่ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด 5. แต่ละห้องสมุดควรหาความเป็นเอกลักษณ์ให้กับตัวเอง เพื่อสร้างจุดต่าง 6. สื่อที่มีหลากหลายเป็นเพียงเครื่องมือเท่านั้น เราต้องเติมความคิดสร้างสรรค์ลงไปด้วยเสมอ 7. อย่าหยุดพัฒนาตนเอง ตัวอย่างการประยุกต์ใช้งาน Twitter เพื่อการเรียนการสอน Twitter เป็นบริการเครือข่ายสังคมออนไลน์จำพวก Microblog โดยผู้ใช้สามารถส่งข้อความยาวไม่เกิน 140 ตัวอักษร ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ หรือทวีต Twitter ก่อตั้งขึ้นโดย แจ็ค คอร์ซีย์ บิส สโตน และ อีวาน วิลเลียมส์ เจ้าของบริษัท Obvious Corp ที่ซานฟรานซิสโก สหรัฐอเมริกา เมื่อเดือนมีนาคม คริสต์ศักราช 2006 ข้อความที่ส่งเข้าไปยัง Twitter จะแสดงอยู่บนเว็บเพจของผู้ใช้คนนั้นบนเว็บไซต์ และผู้ใช้คนอื่นสามารถเลือกรับข้อความเหล่านี้ทางเว็บไซต์ Twitter อีเมล SMS Messenger IM RSS หรือผ่านโปรแกรมเฉพาะอย่าง Twitterrific Twhirl ปัจจุบัน Twitter มีหมายเลขโทรศัพท์สำหรับส่ง SMS ใน 3 ประเทศ คือ สหรัฐอเมริกา แคนาดา และสหราชอาณาจักร จากการจัดอันดับของเครื่องมือสารสนเทศที่เหมาะสม เพื่อใช้ในการเรียนการสอนพบว่า Twitter เป็นเครื่องมืออันดับหนึ่งในปีพุทธศักราช 2552 ด้วยเหตุผลที่ Twitter ทำให้ข่าวสารและข้อมูลแพร่กระจายสู่คนหมู่มากได้อย่างรวดเร็ว ช่วยทำให้สามารถให้และรับข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งสามารถแลกเปลี่ยนการสนทนาความคิดกับผู้อื่นที่มีความสนใจได้ดี ข้อความใน Twitter สั้นทำให้ได้รับข้อมูลที่ไม่ยาวเกินความจำเป็น อีกทั้งยังสามารถใช้ได้ทั้งในห้องเรียน และนอกห้องเรียน เพื่อการสื่อสารถึงกิจกรรมการเรียนการสอน สามารถใช้เป็นเครื่องมือสำหรับระดมความคิดเห็นและการสื่อสาร สามารถเป็นช่องทางสำหรับฟังความคิดเห็น โดยนักเรียนสามารถส่งคำถาม ความคิดเห็น หรือข้อสังเกตเข้าไปในเครือข่าย เพื่อการเรียนรู้ร่วมกันได้ สามารถใช้เป็นเครื่องมือเพื่อการทำงานร่วมกันระหว่างโรงเรียน มหาลัย ประเทศที่ห่างกันได้ สามารถใช้เป็นเครื่องมือสำหรับการประชุม สัมมนา การนำเสนอความคิดจากคนหมู่มาก ที่สามารถอัปเดตข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว สามารถใช้เป็นห้องเรียนเสมือนสำหรับการอภิปรายแสดงออกทางความคิด สามารถใช้เป็นเครื่องมือสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ทางเทคโนโลยี และยังเป็นเครื่องมือการค้นพบแหล่งความรู้ใหม่ๆ ข้อเสียของ Twitter อาจจะมีในลักษณะของการอาจถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างข่าวลือ และหากไม่จัดสรรเวลา ผู้เรียนอาจมีการเสพติดเทคโนโลยีได้ ตัวอย่าง การใช้สื่อสังคมออนไลน์ของผู้ปฏิบัติงานด้านสุขภาพ สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ สช.จัดทำแนวทางปฏิบัติการใช้สื่อสังคมออนไลน์ของบุคลากรทางการแพทย์ขึ้น เรียกว่า ไกด์ไลน์ โดยมีนายแพทย์นวนันท์ ธีระอัมพรพันธ์ ภาควิชาเวชศาสตร์ชุมชน คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นผู้จัดทำร่างดังกล่าว โดยเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2560 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา ได้มีการประกาศไกด์ไลน์ดังกล่าวออกมาใช้แล้ว คือ ประกาศคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ เรื่อง แนวทางปฏิบัติในการใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ของผู้ปฏิบัติงานด้านสุขภาพ พุทธศักราช 2559 ลงนามโดย พลเรือเอก ณรงค์ พิพัฒนาสาย รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานกรรมการสุขภาพแห่งชาติ เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2559 หลัก 6 ด้านในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ของผู้ปฏิบัติงานด้านสุขภาพ ประกอบด้วย 1. หลักเคารพกฎหมาย ทั้งประมวลกฎหมายอาญา กฎหมายว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ กฎหมายว่าด้วยสถานพยาบาล กฎหมายว่าด้วยสุขภาพแห่งชาติ กฎหมายของวิชาชีพต่างๆด้านสุขภาพ เป็นต้น 2. หลักการเคารพในจริยธรรมแห่งวิชาชีพ โดยให้ยึดหลักการ คือ หลักการป้องกันอันตรายต่อผู้อื่น เช่น พบการใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ของผู้ประกอบวิชาชีพด้านสุขภาพที่ละเมิดสิทธิผู้ป่วย หรืออาจเกิดอันตรายต่อชีวิต ให้แจ้งผู้กระทำให้หยุดการกระทำ แจ้งผู้ที่อาจได้รับอันตรายจากการกระทำนั้น 3. หลักการเคารพในกฎระเบียบและนโยบายขององค์กร 4. หลักการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และการหลีกเลี่ยงการทำให้ผู้อื่นเสียหาย 5. หลักการรายงานพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในการใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ เช่น ผู้ปฏิบัติงานด้านสุขภาพคนอื่น กระทำไม่เหมาะสม พึงแจ้งให้ผู้นั้นทราบ เพื่อพิจารณาหยุดการกระทำดังกล่าว และแก้ไขผลที่เกิดขึ้น 6. หลักเสรีภาพทางวิชาการ ตัวอย่าง การใช้สื่อสังคมออนไลน์ของนักทรัพยากรมนุษย์ นักทรัพยากรมนุษย์สามารถนำโซเชียลเน็ตเวิร์กมาใช้ในงานทรัพยากรมนุษย์ได้ดังนี้ 1. การสรรหาและคัดเลือกผู้สมัครจากภายนอกองค์การ เป็นการเพิ่มช่องทางการค้นหาผู้หางานทำ โดยการเข้าเว็บไซต์ที่ให้บริการด้านนี้ ซึ่งจะมีข้อมูลประวัติต่างๆของผู้หางาน และเมื่อจะคัดเลือกผู้สมัครงานใหม่รายใด ถ้าหากผู้สมัครงานรายนั้นใช้เว็บไซต์โซเชียลเน็ตเวิร์กกิ้งอย่าง Facebook Twitter หรือบล็อก ส่วนตัวแล้ว เราก็สามารถเข้าไปดูความคิดเห็นของเขา ได้ทำความรู้จักพฤติกรรม และทัศนคติของผู้สมัครงานมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากการสัมภาษณ์ โดยบ่อยครั้งที่ผู้สมัครงาน ก็เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงในสื่อสังคมออนไลน์เหล่านี้ ซึ่งจะทำให้เรามีข้อมูลประกอบการพิจารณาคัดเลือกมากขึ้น ส่วนการสรรหาบุคลากรจากภายในองค์การ ถ้าหากองค์การมีการทำเครือข่ายสังคมออนไลน์ โดยใช้เครือข่ายอินทราเน็ตภายในองค์การแล้ว เราก็สามารถหาข้อมูลบุคลากรภายใน เพื่อใช้ประกอบการสรรหาและคัดเลือกได้เช่นเดียวกัน 2. การพัฒนาบุคลากร การส่งเสริมให้บุคลากรมีการพัฒนาด้วยตนเอง มีหลายเว็บไซต์ที่เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กกิ้งในรูปแบบของการจัดการความรู้อย่างเว็บไซต์ gotoknow.org ที่เปิดกว้างให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แบ่งปันความรู้ในการพัฒนาบุคลากร การเขียนบันทึกความรู้ในบล็อก การแนะนำผู้มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ การปฏิบัติที่เป็นเลิศ การให้ข้อมูลในรูปแบบไฟล์คอมพิวเตอร์ 3. แรงงานสัมพันธ์ ผู้บริหารอาจใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กกิ้งเป็นช่องทางการสื่อสารและประชาสัมพันธ์แบบเป็นกันเอง เพื่อทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆกับพนักงาน ทำให้พนักงานรู้สึกได้ว่าอยู่ใกล้ชิดผู้บริหาร หรือซักถามเรื่องต่างๆกับผู้บริหารได้โดยตรง ช่วยสร้างความผูกพันจิตใจกับกลุ่มพนักงาน และช่วยสร้างแบรนด์นายจ้าง หรือจะทำการสำรวจข้อมูลในการทำงานอย่างไม่เป็นทางการมากนัก โดยการรวบรวมจากข้อความและความคิดเห็นที่ซ้ำๆกัน ของบุคลากรในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ในสื่อสังคมออนไลน์ขององค์การ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน หรืออาจจะนำมาประกอบการปรับปรุงในด้านสวัสดิการพนักงานก็ได้